สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Rise of Apollo นะคะเรือ ระชาวนะคะทางวันวายกำลังจะมาตัวคุณที่เพิ่มสูงขึ้นนะของค่าย พี จี อ่ะ แล้วคนมาเล่นไปละ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะสำหรับอันแรกอ้าวทำไม อ้าวทำไม ขอมาอีกรอบนึงเพื่อน เออ ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ม้าแพงสุดนะสำหรับเกมนี้นะคะ อืม ระหว่างการหมุนใดก็ตามลักษณะตัวคูณ ยกเว้นตัว y นะคะ จะมีถึงสอง ถึงห้าตัวบ้างนี้ห้าถึงสี่ตัวประมาณนี้เลย แล้วก็ ทุกเกมหลังจากสัญลักษณ์ที่ได้ตัวใหม่ตกลงมานะคะ มีขอบสีน้ำเงิน ชนะก็จะกลายเป็นสีทองก็จะกลายเป็น y ให้เรานะ อาจจะมีฟีเจอร์อวยพร y ที่มีกรอบสีน้ำเงินสามตัวจะสามารถเปลี่ยน y ได้นะคะ ประมาณนี้เลย ซื้อได้สำหรับเกมนี้ อ่ะ วันนี้จะมาซื้อให้เพื่อนดูนะ อ่ะ ขออนุญาตกดก่อน ขออนุญาตกดก่อน กดรอง กดรองหานะ ต้องลองกดบ้างนะ เดี๋ยวมันรู้ว่าตั้งใจมาซื้อเกินนะ คิว อืม ดูสิ ดูสิ คิวเต็มแถบแต่ไม่มาให้เรา โอเคเพื่อน แล้วก็โรยไม้แรก โอเค สี่ตัว สิบสองทีนะคะ สี่ตัว คูณสาม คูณหก คูณเก้า คูณสิบสอง คูณสิบห้านะ สำหรับตัวคูณนะ ไม่แตกเลยเลย ดูสิ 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 อืม เป็นเจแล้วจะมาจากไหนแล้วพี่ อืม ดูสิ อ่ะ สุดท้ายอ่ะ โอ้โห เป็นม้า คือจะไปหามาจากไหนได้ทุกพี่ อืม อ่ะ ขอลองกดเองนะ เผื่อมันมี เผื่อมันมี เผื่อมันมีอะไร อือหือ ไปเพื่อนมาที่สองค่ะ โดย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หมุนสิบแปดครั้งนะคะ ไป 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 โรย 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 โรยไม่เห็นมันไหลเลยนะเพื่อนนะ มันยังไม่ไหลเลยนะ เท่าที่นั่งดูมานะ ยังไม่เห็นเลยนะสิบสี่ค่ะ อีกสิบสามหมุน เคด้วย เคช่องสาม อื้อหือ ดูสิ ดูสิ ทำกันได้ลง สวย ตัวแพงนะ ถ้าคิวมาช่องหนึ่งคือจะดีมากเลยนะเพื่อนนะ เออ ขอร้องล่ะ ดูดิ ดูมันทำมันไม่คอมโบให้เราเลยนะเนี่ยเพื่อน อ๋อ อันนี้ก็สวยเลยสิ อันนี้นะคะ ทีเจอร์กิมมิคที่บอกนะคะ ต้นเกมที่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นไว้ให้นะ เป็นฟิวเจอร์อะไรการขอพรอะไรสักอย่างเนี่ย อ่ะ อันก้อนโต โตโต ไม้นี้เหมือนเราจะได้กำไรแล้วนะ ทำไมไม่เป็นเควะ แล้วเหลือจะเชื่อ อือหือ เต็มที่ แม่งเป็นคนละตัวกัน <laughs> เหลือจะเชื่อ อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะคะสำเร็จไลฟ์สำหรับสำเร็จสำหรับ Rise of Apollo นะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ